เอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุย dungeon 300 รอบกันดีกว่า นี่เจ้าดัน 120 ตัวนี้เลยครับผม ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าดันตัวเนี้ยตอนนี้เขามีกิจกรรมลงดัน drop item พิเศษด้วยนะ นั่นก็คือเจ้ากิจกรรมลงดันของคริสต์มาสนั่นเองนะครับนี่ให้เราเลื่อนลงมาก่อนแล้วก็มาที่เจ้าหน้า item drop จาก dungeon ตัวนี้เลย โดยอย่างที่เห็นนะครับว่าของ drop เนี่ยจะมี 2 แบบนะ ก็คือ drop จาก dungeon ระดับต่ำแล้วก็ dungeon ระดับสูง และไอ้เจ้าดัน 120 เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน dungeon ระดับต่ำที่ drop ของพิเศษที่เอาไว้แลกกล่องสุ่มด้วยนะครับก็คือเจ้าเม็ดสีเขียวแล้วก็เม็ดสีเหลืองนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเมื่อเรา drop เจ้า 2 ตัวนี้มาแล้วเนี่ยเราสามารถไปหา NPC ตัวยุ่น เสร็จแล้วก็แลกกล่องสุ่มมาเปิดลุ้นของรางวัลได้นะครับก็คือเจ้าของพวกนี้เลย เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะลงเจ้าดันตัวนี้กันเนี่ยแหละทั้งหมด 300 รอบเลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โน 1เรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วย เติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้ หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วย เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้ แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน PC นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละ 8 บาทเท่านั้นนะครับ รับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอน โดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ หรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ NC0001 เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลด 35 บาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วย และการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยผมว่าเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนเลยดีกว่า ให้เรามาที่ Achievement เสร็จแล้วก็ไปที่ dungeon โดยตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมเนี่ยก็ได้มีการลงเจ้าดัน 120 ตัวเนี้ยไปทั้งหมด 779 รอบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องบวกเข้าไปอีก 300 รอบเนี่ยเท่ากับว่าช่วงท้ายคลิปเราต้องได้ทั้งหมด 1,079 รอบนั่นเองเนี่ยครับส่วนเจ้า item drop เองเนี่ยก็จะมีทั้งผ้าคลุม rare นะครับแล้วก็มีเป็นหินเจาะแดง มีเมอร์ไซบูแล้วก็ RW3 แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าบางคนเคย drop เจาะขาวที่ดันตัวนี้ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับส่วนอาวุธเองเนี่ยเจ้าดันตัวนี้เขาก็มีอาวุธพิเศษด้วยนั่นก็คือเจ้าอาวุธไลแคนนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยต่อให้เป็นออฟดีมามันก็ขายแทบไม่ได้แล้วนะครับและนอกจากนี้นะครับในส่วนของประดับเองเนี่ยเจ้าดันตัวนี้นะครับเอาที่น่าจะพอขายได้เนาะเดี๋ยวขอดูแป๊บมีอะไรเหลือมั้งไหมวะเนี่ยที่พอจะขายได้หน่อยน่าจะเป็นเจ้าแหวนคีบวก2เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น cri rate หรือว่า cri damage เนี่ยเจ้าดันตัวนี้เขาก็จะมี drop ทั้ง2แบบเลยนะและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าดันตัวนี้เองก็เป็นดันแรกที่เริ่ม drop พวกการ์ดทหารรับจ้างแล้วด้วยนั่นเองเนี่ยครับเอาเป็นว่ารายละเอียด dungeon เนี่ยก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละ ทีนี้เนี่ยผมว่าเราไปลุย dungeon 300 รอบกันเลยดีกว่านะครับ Let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent.
And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันครบ 300 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการของเรานั่นเองบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยได้แหวนมาโคตรเยอะแต่ที่มันเยอะกว่าแหวนเนี่ยก็คือของที่อยู่ในตลาดฝากขายนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูของที่เหลือในตลาดอีกเนี่ยผมว่าเราไปดูรอบการลงดันกันก่อนนี่เปิดมาที่ Achievement เสร็จแล้วก็ไปที่ dungeon นี่เจ้าดัน120เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยผมลงไปทั้งหมด 1,079 รอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือบวกมาอีก300รอบนั่นแหละส่วนเรื่องของที่เหลือในตลาดเนี่ยก็คือเจ้าหินออฟฟ้าแล้วก็ออฟขาวนั่นเองนี่โอ้โหดูออฟขาวซะก่อนบอกเลยว่าได้แบบโคตรอภิมหาเยอะโดยต้องย้ำกันอีกทีนึงนะครับว่าผมเนี่ยลงเจ้าดันตัวนี้ไปทั้งหมด300รอบเท่านั้นนะครับแต่หินออฟขาวที่เราได้เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนับแป๊บนะ100แล้วก็นี้66เนาะแล้วก็200 300 400 500 600 700 800รวมแล้วเนี่ยเราได้ออฟขาวมา866ก้อนเลยเนี่ยครับส่วนเจ้าออฟฟ้าเนี่ยได้มา100แล้วก็207ก้อนส่วนหินตีบวกเองเนี่ยก็ได้มาเยอะด้วยนะได้บวกขาวมา413ก้อนนะครับแล้วก็บวกแดงอีก402ก้อนและสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเศษที่เราย่อยอาวุธไลแคนเนาะก็คืออาวุธที่มันออฟเน่าๆเนี่ยเราย่อยก็จะได้เป็นเศษตัวนี้มานะครับและที่เด็ดกว่านั้นเนี่ยก็คือของกิจกรรมนั่นเองนี่เจ้าวันคริสต์มาสเนี่ยครับเวลาลง dungeon ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นลูกบอลกิจกรรมให้เราสะสมด้วยเนาะซึ่งไอ้เจ้าลูกบอลตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกกล่องสุ่มได้ที่ NPC ตัวยูนเมืองบอดี้ไอนะครับโดยการลงดัน300รอบเนี่ยผมได้บอลเขียวมา167ก้อนเลยนะแล้วก็ได้เจ้าสีเหลืองมาอีก184อันทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูราคาของกันหน่อยดีกว่าโดยเริ่มจากอีเจ้าหินไลแคนตัวนี้เลยนี่อันนี้ถูกสุดนะ127อันได้มาอันนี้ 162นะครับส่วนอีกกองหนึ่งอันนี้36อันก็ต้องบวกเข้าไปอีก195 gem นั่นเองต่อมาราคาหินออฟฟ้านะครับอยู่ที่เม็ดละ5 gem และหินออฟขาวเนี่ยก็อยู่ที่เม็ดละ6 gem นะครับส่วนหินบวกแดงเนี่ยอยู่ที่เม็ดละ9 gem เองนะผู้ชมและหินบวกขาวเนี่ยราคาล่วงลงมาเหลือแค่เม็ดละ15 gem เท่านั้นนะครับทีนี้ต่อมาคุมไฟระดับ rare นะครับผมได้มา2อันเนาะก็อยู่ที่อันละ590 gem เลยนะและสำหรับแหวน crit rate บวก2เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่วงละ 1,500 gem นั่นเองนะครับส่วนเจ้าแหวน crit damage บวก2เนี่ยโอ้โหราคาลงมาเหลือ 1,175 gem ทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูต้นทุนในการ craft dungeon กันบ้างดีกว่าโดยเจ้าของ craft dungeon ตัวนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่อันละ48 gem เลยนะและในการ craft dungeon 1อันเนี่ยเราต้องใช้หิน stone 5 เม็ดเนี่ยครับเหลือคือ 500,000 นั่นเองแต่ว่าการจบ dungeon ในแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้เงินกลับมาด้วยรอบละ 300,000 เนี่ยครับเท่ากับว่าต้นทุนจริงๆของเราเนี่ยก็คืออยู่ที่รอบละ 200,000 นั่นเองเนี่ยครับทีนี้ต่อมาเรื่อง rate เงิน M กันบ้างดีกว่านะครับโดยดาบที่ถูกสุดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อันละ 13,300 gem นะครับนี่เจ้าตัวนี้และเราก็ต้องมาหารกับเงิน M ที่เราจะขายได้ก็คือ344เท่ากับว่าราคา 1M เนี่ยอยู่ที่ 38.7 gem นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาหาร 10 ก่อนเพื่อให้ได้เป็น 100,000 นะครับนี่หาร 10ปุ๊บเท่ากับว่าราคา 100,000 ในเกมเนี่ยอยู่ที่ 3.87 gem นะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคูณ 2 เพราะว่ารอบนึงเนี่ยเราใช้ต้นทุนอยู่ที่ 200,000 นั่นเองนะครับนี่คูณ 2 เข้าไปอันนี้เนี่ยคือราคาต่อ 1 รอบนะแต่เราลงกันทั้งหมด300 รอบนะครับก็ต้องเอาอีเจ้าตัวเนี้ยมาคูณเข้าไปอีก300ปึ๋งเท่ากับว่าต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ 2,325 gem เนี่ยครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนโอ้ยลืมเฉยก็คือไอ้เจ้าของ craft ใบดันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อันละ48 gem นะครับนี่เอา48คูณ300เท่ากับว่า 14,000 โอ้ my god แล้วก็ต้องมาบวกเข้าไปอีก2325เมื่อกี้นะฮะเท่ากับว่าต้นทุนจริงๆของเรา300รอบในคลิปนี้เนี่ยอยู่ที่ 16,725 gem นั่นเองนะผู้ชมส่วนเรื่องรายได้ของเราเนี่ยเมื่อเอาของทุกอย่างมารวมกันแล้วเราจะได้เงินอยู่ที่ 23,856 gem นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเราต้องเอามาลบภาษี 10% ด้วยนี่จัดไปลบ 10% ปึ๋งตอนนี้เนี่ยก็เหลืออยู่ 21,470 gem แล้วนะครับแล้วเราก็ต้องมาลบต้นทุนค่า dungeon ด้วยนั่นก็คือเอามาลบกับ 16725 เราก็จะเหลือกำไรจริงๆในรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,745 gem นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรน้อยลง300รอบโอ้ my god เดี๋ยวนะรอบนึงเนี่ยประมาณ7นาทีเลยนะครับแล้วกำไรที่เราได้มาแค่ 4,000 กว่า gem เนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าดันนี้เจ๊งยับแน่นอนครับผม เอาเลยครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลง dungeon Lycan จำนวน300รอบนั่นเองนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม